ครับเรามาคุยกันก่อนซื้อนะครับ อันนี้ไม่ได้แจ้งข่าวนะครับครับ ก็มีคนถามมามากเลยนะครับ ว่าไม่รอ Gen แปด แล้วนะครับ จะซื้อ Gen เจ็ด เหมือนเดิม ถามว่ามันแตกต่างกันยังไง ผมก็เลยหาข้อมูลมานะครับ มาวิเคราะห์กันอีกรอบหนึ่งนะครับครับ ในส่วนของความแตกต่างนะครับ ก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะครับ Gen เจ็ด อยู่ที่ สิบจุดสอง นะครับ Gen แปด อยู่ที่ สิบจุดแปด นะครับ ก็คือใหญ่กว่ากันนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิปเซ็ตนะครับ จะใช้ เอ สิบ นะครับ Fusion นะครับ ส่วน Gen แปด จะใช้ เอ สิบสอง Bionic นะครับ ผมว่าดีกว่าเยอะเลยนะครับครับ ในส่วนของ Smart Keyboard นะครับ ก็จะใช้รุ่นเดิมนะครับ กับตัว Gen เจ็ด นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Apple Pencil นะครับ จะใช้ หนึ่ง นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โครงสร้างนะครับของ Body นะครับของ Gen แปด และ Gen เจ็ด เหมือนกันนะครับ แค่ขยายหน้าจอให้ใหญ่ขึ้นนะครับครับ และในส่วนของหน่วยความจำนะครับของ Gen เจ็ด จะมีอยู่ที่ สามสิบสอง จิกและ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ผมคาดว่านะครับอาจจะเพิ่มเป็นในส่วนของ Gen แปด นะครับ เพิ่มเป็น หกสิบสี่ จิกนะครับ เพราะว่าตัวใหม่น่าจะหน่วยความจำเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับครับในส่วนของการสแกนปกป้องกันนะครับ ก็จะเป็นแบบ Touch ไอ ดี เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับพอร์ตที่ใช้นะครับก็จะเป็น Lightning นะครับเหมือนเดิมกับเช่นเดียวกันกับ Gen เจ็ด นะครับครับก็เป็นการแนะนำนะครับพื้นฐานทั่วไปนะครับ อันนี้คือเห็นน้องๆถามกันมาเยอะว่าพี่ผมไม่รอ Gen แปด แล้วโหกว่าจะออกมาเนี่ยนานมากรอนานมากอาจะเอา Gen เจ็ด ดีไหมนะครับ ผมก็ได้แจ้งไปนะครับในส่วนของสเปคนะครับ ผมว่ารอ Gen แปด ดีกว่านะครับ ใครที่ขาย Gen เจ็ด ไปแล้วเหมือนผมนะผมขาย Gen เจ็ด ไปแล้วนะครับ ก็รอดู Gen แปด อยู่นะครับ เพราะว่าหน้าจอชิปเซ็ตนี่โอ้โหแรงมากนะครับ แล้วก็ขอแนะนำนิดนึงนะครับ ใครที่ไม่รอนะครับจะซื้อ Gen เจ็ด นะครับ แนะนำนะครับ ตอนนี้ราคานะครับก็ยังคงที่อยู่นะครับ Gen เจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ สามสิบสองจิกและ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Wi-Fi อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ดูจาก Lazada Shopee นะครับครับในส่วนที่ใครจะซื้อจริงๆ ผมแนะนำนะครับซื้อมือสองนะครับที่ สามสิบสองจิกนี่อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับซื้อมือสองดีกว่านะครับผมแนะนำนะครับสภาพนางฟ้าเลยเพราะมีหลายท่านขายเพื่อรอซื้อตัวใหม่กันอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับก็ใครที่คิดจะซื้อนะครับก็ดูราคาจากตรงนี้ก่อนนะครับถ้าซื้อแพงแล้วตัวใหม่ออกมาราคาใกล้เคียงกันต่างกันไม่กี่พันจะเสียดายนะครับครับใครที่รอไม่ได้ก็แนะนำส่วนตัวนะครับให้ซื้อมือสองนะครับจะดีกว่านะครับเพื่อเปลี่ยนใจขายนะครับราคาตกไม่กี่พันนะครับก็ลองดูนะครับเป็นการตัดสินใจความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะของผมนะครับก็มีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับในช่องนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ